แม่มาแล้ว แม่มาแล้วจ้า โน่นคุณแม่มาแล้ว คุณแม่มาแล้วจ้า พิง <laughs> กลางหูครับฟังเสียงแม่อยู่ ยังมีร้องอยู่นะ แม่มาแล้วจ้าแม่มาแล้วนู่นนู่นนู่นแม่มาแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ เห็นไหมใครนั่นน่ะสูง สามสี่เมตรนั่นน่ะ นู่นมาแล้ว มองดีๆนะเดี๋ยวไม่เห็นแม่ แม่มาแล้วจ้า <laughs> มาแล้ว ของเต็มที่เลยคำนี้ แม่กำไลเงินมาแล้วภูพิง โอ้โหสำรวจกันสำรวจกัน มาทีไรต้องสำรวจกันตลอดนะครับแม่ลูกคู่นี้ เห็นไหมแม่มาแล้วบอกว่าแม่มาแล้ว โอ้เด็กอ้วนคิดถึงแม่แล้วนะครับ นี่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  <laughs> ตัวมอมแมมหน่อยนะครับเช้านี้ อืม อืม พอแม่มานี่เงียบเลยนะ ฮะไม่ร้องหาแม่แล้วเหรอจ๊ะ หืม ร้องหาแม่ยัง คิดถึงแม่ยังจ๊ะ พี่คิดถึงแม่ไหมอ่ะจุ๊บจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บจุ๊บแม่ยัง อ่ะจุ๊บคุณแม่ด้วยเพ่เพ่จุ๊บเพ่เพ่ จุ๊บหน่อยเพ่มาจุ๊บ โอ้ยคุณแม่บอก ชื่นใจเหลือเกิน อืม อ่ะกอดแม่เลยลูกกอดแม่อ่ะจุ๊บจุ๊บแม่ยังจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บดิจุ๊บ จุ๊บดิจุ๊บ จุ๊บคุณแม่ด้วย เออนั่นน่ะจุ๊บแม่จุ๊บ เออ รักแม่ไหมจ๊ะ รักแม่หรือเปล่าจ๊ะ พิงรักแม่เนาะ อ๋อรักแม่กำไรที่สุดเลยใช่ไหมจ๊ะ โอ้จ้าภูพิงรักแม่จ้ะ พ่อรู้แล้วรักแม่มากนะครับดูเด็กอ้วนเรา ดีใจนะหางชี้เลยดู ดีใจที่แม่มา เออดีใจดีใจ โอเคนะครับนี่ก็แม่ลูกก็มาอยู่ด้วยกันนะครับทุกวันนะครับทุกเช้า ก็จะร้องหากันอย่างนี้แหละนะครับ แม่ลูกก็รักกันนะฮะ อืมนะครับเห็นแล้วก็มีความสุขแทนนะครับผม แม่ลูกก็ มีความสุขนะครับที่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับแม่ลูกมีความสุขนะครับได้อยู่ด้วยกันครับ